กราบเรียนอาจารย์ทุกท่านแล้วก็สวัสดีน้องๆมัธยมศึกษาปีที่สามที่กำลังเข้าศึกษาต่อทุกคนนะครับ พี่ชื่อพี่โฟร์นะครับปัจจุบันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่นะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับย้อนไปเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับพี่ก็เป็นศิษย์เก่าของทางวิทยาลัยการอาชีพสองนะครับพี่ก็มีความคิดเห็นที่อยากจะเรียนช่างยนต์นะครับโดยพี่มองเห็นว่าสายอาชีพของเรานะครับสามารถเรียนและทำงานไปด้วยนะครับ แล้วส่วนตัวนะครับก็เป็นคนที่ชอบ บำรุงรักษาเครื่องยนต์เครื่องจักรนะครับรวมไปถึงมีใจ รักในด้านงานบริการของศูนย์บริการรถยนต์นะครับและงานทางด้านอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ พี่ก็จึงตัดสินใจเข้ามาเรียนที่วิทยาลัยการอาชีพสองนะครับแผนกวิชาช่างยนต์นะครับ โดยน้องที่เริ่มเรียนเข้ามาใหม่ในวันแรกนะครับก็จะมีท่านครูอาจารย์ต้อนรับหน้าวิทยาลัยทุกเช้านะครับซึ่งเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นมากครับ เริ่มแรกในการเรียนนะครับ ในระดับปวชก็จะเน้นไปทางปฏิบัติโดยส่วนใหญ่นะครับและน้องๆ ก็จะมีความรู้พื้นฐานด้านต่างๆเช่นการเขียนแบบการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์และเครื่องยนต์ทางการเกษตร และชิ้นส่วนอุปกรณ์เครื่องจักรกลต่างๆการเรียนในด้านของปวสนะครับก็จะมีการคำนวณเพิ่มขึ้นเป็นส่วนใหญ่นะครับและน้องๆก็จะสามารถเลือกได้ว่าชอบทำงานในด้านไหนนะครับถ้าน้องๆชอบทำงานด้านศูนย์บริการเนี่ยน้องๆก็สามารถเลือกลงศูนย์บริการของ Honda หรือว่า Toyota ได้เลยนะครับเพราะทางอาจารย์ก็จะมีที่ฝึกงานให้น้องๆได้ลงเลือกมากมายนะครับ และถ้าน้องคนไหนนะครับชอบทางด้านสายอุตสาหกรรมการผลิต ก็จะได้ฝึกงานในรูปแบบของการควบคุมเครื่องจักร ซี เอ็น ซี โดยที่พี่เลือกสายด้านอุตสาหกรรมการผลิตนี้นะครับเพราะพี่มีใจรักในด้านการใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่และยังสามารถคุมลายผลิตชิ้นส่วนของรถยนต์ให้อยู่ในมาตรฐาน ของโรงงานได้ด้วยนะครับ และนี่นะครับก็เป็นภาพที่พี่ได้ฝึกงานมานะครับ ทั้งได้ความรู้ได้เงิน แล้วก็ได้ประสบการณ์ทำงานด้วยนะครับ ทางวิทยาลัยนะครับก็ยังมีโครงการให้น้องๆ สามารถเลือกไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นได้ด้วยนะครับ และทั้งนี้นะครับพี่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับ ที่กำลังสนใจจะศึกษาต่อไม่รู้ว่าจะเรียนที่ไหน ไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรดีนะครับ พี่ก็อยากจะแนะนำให้มาเรียนในสายอาชีพ ที่วิทยาลัยการอาชีพสองแผนกวิชาช่างยนต์ด้วยกันนะครับ พี่ก็อยากให้น้องๆนะครับ มีความตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเรียนนะครับ เพื่ออนาคตของเรา จากตอนสมัยเมื่อก่อนนะครับ ทั้งปวช และปวส เนี่ยพี่ก็เป็นคนที่มีความตั้งใจในการเรียนนะครับ จึงได้ทุนเรียนต่อเนื่องถึง ห้า ปีนะครับ ให้เรานะครับหมั่นหาประสบการณ์หาความรู้ และเข้าร่วมการแข่งขันของกิจกรรมต่างๆนะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วก็สะสมผลงานไว้เยอะๆนะครับ ก็จะเป็นผลดีต่อการ ไปศึกษาต่อหรือการสมัครงานนะครับ ทำไมถึงเรียนมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่นะครับ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากเมื่อก่อนนะครับ พี่ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมในการแข่งขันต่างๆนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจเรียนและมีความรู้ทางด้านอุตสาหกรรมที่ฝึกงานมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนั้นนะครับรู้สึกจำได้ว่าสอบเข้า สองร้อยหกสิบ คนนะครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล เอาจริงๆเนี่ยเขาเอาประมาณ ยี่สิบ คนนะครับ แล้วก็อีก สี่สิบ คนเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่มาจากโควต้าพิเศษนะครับ โดยสายตรงของเราช่างยนต์นะครับ เวลาจบไปแล้วก็ จะต่อปอตรีนะครับ สายตรงของเราก็คือวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ แล้วแต่ น้องๆจะเลือกเลยครับว่าจะเรียนครูหรือว่าวิศวะก็ดีทั้งหมดนะครับ ก็อยากให้น้องนะครับได้มีแรงบันดาลใจและมีความฝันให้ไปถึงเป้าหมาย ทุกๆคนนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ คุณครูนะครับ อาจารย์ที่คอยผลักดันและคอยสนับสนุนให้คำปรึกษามาตลอดนะครับ อขอขอบคุณครับ